สวัสดีค่ะ Monchan Jipatha นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึง เรื่องที่ต่อเนื่องจาก EP 2 นะคะ ซึ่ง EP ที่แล้วจะพูดถึงเรื่องสัญญาณเตือนของการเข้าสู่ภาวะออทิสติกของลูกเรานะคะ ก็ EP นี้คลิปนี้นะคะ ก็จะมาพูดรายละเอียดเยอะของอาการที่แสดงว่าเขาแบบเป็นออทิสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอดีกันกับช่วง3 ขวบกับอีก 4 เดือนนะคะ ก็คือทาง Hoken Center นะคะ ก็คือศูนย์ คล้ายๆเหมือนกับศูนย์ตรวจสุขภาพของเด็ก ที่อยู่ตรงเขตตรงนั้นนะคะ เขาก็จะมีจดหมายมาในแต่ละช่วงวัยนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงแบบ ตอนนั้นก็คือ 3 ขวบกับอีก 4 เดือนนะคะ ก็จะมีจดหมายมาเรื่อยๆ แล้วก็เราก็พาลูกของเราไปตรวจตามปกติที่เขาส่งมาว่าให้ไปตรวจวันไหน ก็ทุกครั้งที่ไปตรวจก็คือจะปกติปกติปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนมาเข้าสู่แบบ3 ขวบ 3 ขวบเนี่ยค่ะ ที่ว่าเริ่มมีอาการอย่างเช่นที่ EP ที่แล้วก็จะบอกถึงว่าอาการ เริ่มแบบถ้ามีสิ่งกระตุ้นอะไรเงี้ยที่เขาแบบได้ยินได้ฟังเขาก็จะกระโดดดีใจอะไรเงี้ยค่ะ จนในตอนนั้นเราก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ชอบเป็นเด็กที่ชอบเต้น แต่ว่าพอไปตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เรามาย้อนดูนะตอนนี้ใช่ไหมคะ ย้อนดูคลิปเก่าๆ ย้อนดู รูปวิดีโอเก่าๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เริ่มเอะว่าแบบเอ๊ะ เหมือนกับว่าถ้าเปรียบเทียบมองดูกับเด็กคนอื่นๆที่อยู่ตรงนั้นเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้แสดงออกอะไรมากขนาดนั้น จะมีลูกเราเนี่ยค่ะที่แบบ เต้น แล้วก็สะบัดมือด้วยใช่ไหมคะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นอาการที่ 1 ที่เราเอ๊ะ แล้วก็จนมาอาการถัดๆมาที่พอดีกับจดหมายของทาง Hoken Center นะคะ ศูนย์ตรวจสุขภาพเด็กอะค่ะ เขาส่งมาพอดีว่าให้เรา list ปัญหาเกี่ยวกับ ลูกที่ผู้ปกครองมีความแบบคิดว่าเป็นปัญหาในเรื่องของพัฒนาการช้า หรือแบบคิดว่ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ list ไป เพราะว่าการตรวจสุขภาพครั้งนี้ค่ะ จะเป็นการตรวจในเรื่องของสายตาของเด็ก แล้วก็เกี่ยวกับการได้ยินของเด็ก ซึ่งการตรวจสายตาของเด็กอะค่ะ ก็คือเขาจะมีส่งภาพแบบนี้มา ก็คือให้เด็ก ได้ทดสอบเด็กอะค่ะว่าถ้าชี้ไปทางนี้รูตรงเลข 4 ตรงนี้ค่ะ มันหันไปทางซ้ายหรือขวาหรือบนหรือล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทดสอบให้ทดสอบที่บ้านก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ลูกเราก็คือไม่สามารถทำแบบทดสอบตรงนี้ได้นะคะ ก็โอเคเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไว้รอให้เขาโตกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อยมาทดสอบก็ได้ ก็มาถึงตรงเรื่องของ หัวข้อปัญหาของลูกที่ผู้ปกครองคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขียนไป ว่าเขาไม่ค่อยพูด คือสนทนาไม่ได้สื่อสารไม่ได้พูดช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเทียบกับรุ่นเด็กรุ่นเดียวกันเนี่ยค่ะ เขาก็พูดกับคุณพ่อคุณแม่ของเขาได้ปกติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าลูกเราก็คือพอเราถามอะไรไปเขาก็เหมือนยิ้มตอบฟังรู้เรื่องอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้สื่อสารกับเราตอบกลับมา ก็คือถามอะไรไปก็นิ่ง เงียบ ยิ้ม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เป็นที่มาว่า เนี่ยคือปัญหาของลูกเราว่าพูดช้า ไม่ค่อยพูด หรือว่าถ้าพูดเนี่ยค่ะ ก็คือพูดเหมือนประมาณว่าเป็นพูดทวนคำพูด สมมติว่าในประโยคที่เราถามเขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะทวนคำพูดคำสองพยางค์สุดท้ายอะค่ะ อย่างเช่นว่าวันนี้จะเล่นอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะทวนพูดย้อนกลับมาว่าเล่นอะไร วันนี้ไปที่นี่กันไหม กันไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาจะย้อนกลับมาทวนคำพูดของเราก็คือ 2พยางค์สุดท้ายที่เขาแบบจะพูดทวนกลับมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ตรงนี้ก็คือเป็นปัญหาของเราที่ว่าลูกไม่ค่อยพูด พูดช้า แล้วก็พูดทวนคำ อันนี้ก็คือเรื่องของด้านการสื่อสารนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการมองพัดลม ตอนนั้นเขาที่บ้านเราอะค่ะ จะพอเปิดพัดลม เขาก็จะปิด พอเปิดเขาก็จะปิด เราก็ทำให้เข้าใจว่าแบบเขาคงชอบเล่นปุ่มพัดลม แต่พอออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตามสถานที่ต่างๆ เขาก็จะมีการเปิดพัดลมใช่ไหมคะ เขาก็จะแบบร้องไห้ไม่เข้าไป หรือแบบพอไม่เข้าไปแล้วเขาก็จะดูห่างๆ ดูพัดลมนะคะ ห่างๆ แล้วก็ถ้าในเรื่องของแบบไปดูที่ร้านขายของเล่นอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะเลือกเล่นที่มันเป็นแบบของเล่นที่มันเป็นแบบหมุนๆ คือเขาก็จะตื่นเต้นกับสิ่งที่มันหมุนๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หรือไม่ก็แบบพอเห็นพัดลมตัวจริง เขาก็จะมองในลักษณะของการหมุนของพัดลมอะค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราเขียนลงไปว่าเขากลัวพัดลม แล้วก็ชอบมองพัดลมตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนปัญหาอื่นๆ อย่างเช่น การปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น กับเด็กรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาไม่ได้มีอาการแยกตัวออกไป ไม่ได้ถึงขนาดว่าแยกตัวนะคะ คือเขาชอบเล่นในกลุ่มของเพื่อน แต่ว่าเขาเล่นกับเด็กคนอื่นไม่เป็น ก็คือจะได้แต่นั่งตรงนี้ ก็คือเขาก็จะเล่นของของเขาไป แต่ว่าเขาก็จะนั่งรวมกันกับเด็กคนอื่นๆได้ อยู่ตรงนั้นได้ แต่ว่าเล่นกับเขาไม่เป็นนะคะ ก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของการอยู่กับกลุ่มเพื่อนได้ แต่เล่นกับเด็กคนอื่นไม่เป็นค่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการทำตามคำสั่งเงี้ยค่ะ เขาไม่สามารถทำตามคำสั่งได้ อย่างถ้าพาไปที่ที่แบบมีเพลงใช่ไหมคะ ให้เต้น ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาสอนให้เด็กเต้นทำตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กคนอื่นๆเขาก็จะวิ่งเข้าไปทำตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมีลูกของเราที่เข้าไปแต่ว่ายืนเฉยๆ สมมุติว่า เจ้าหน้าที่เขาก็สอนให้เต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกของเราก็จะยืนเฉยๆ เด็กคนอื่นเขาก็จะเต้นๆ ลูกของเราก็จะมองเด็กคนอื่นๆ แต่ว่าไม่ทำตามอะค่ะ จนเข้าอนุบาลน่ะค่ะ ที่อนุบาลเขาก็จะมีการสอนให้เต้นเกือบทุกวันน่ะค่ะ เพราะว่าจะเต้นก่อนที่จะเข้าเรียน เต้นสำหรับการแสดงบนเวที อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง วันที่เหมือนกับว่าทางโรงเรียนทางอนุบาลนะคะเขาก็จะมีจดหมายมาว่าแบบวันนี้ผู้ปกครองสามารถไปดูการเรียนการสอนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเห็นลูกเราอยู่คนเดียวเลยที่แบบไม่เต้นตามคนอื่น จะมีเด็กคนอื่นนะคะที่เขาไม่เต้นแต่ว่าเขาก็จะ ไม่เต้นแค่บางช่วงแล้วเขาก็ทำตามของเขาต่อไปแต่ว่าลูกเราเนี่ยค่ะตั้งแต่ต้นจนจบก็คือไม่เต้นนอกเสียจากว่าคุณครูจะเตือนหรือแบบจะเจอเพื่อนสะกิดให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทำ แต่ว่าถ้าเจอเตือนหรือเพื่อนสะกิดเงี้ยค่ะเขาก็ เต้น เหมือนกับเขาจำท่าได้นะคะว่าเนื้อเพลงท่อนนี้ตรง ช่วงเนี้ยค่ะต้องเต้นท่าไหนเขาก็ทำตาม เหมือนกับทำตามท่าทำตามเพื่อนๆได้อะค่ะแต่ว่าถ้าให้เต้นคือไม่เต้นไม่ทำตามคำสั่ง อันนี้อะค่ะก็คือเป็นปัญหาที่เราเขียนลงไป ทำให้เป็นที่มาของการแบบ พาได้พาลูกของเรานะคะเข้าไปในศูนย์ของการพัฒนาการต่างๆซึ่ง ณตอนนั้นน่ะค่ะก็คือทาง Hoken Center เนี้ยค่ะเขาก็จะ นัดสัมภานัดนัดนัดเวลากับเรานะคะให้พาลูกชายเนี่ยค่ะมาทดสอบกับ ผู้เชี่ยวชาญน่ะค่ะเขาก็จะทดสอบโดยแบบให้ผู้ปกครองมาอยู่ด้วยนะคะนั่งแบบดูห่างๆเงี้ยค่ะเขาก็จะทดสอบว่าลูกของเราทำแบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็จำไม่ได้ว่าเขาทดสอบยังไงซึ่งผลของการทดสอบอะค่ะเขาก็ เหมือนเจ้าหน้าที่เขาก็มีนัดนะคะให้มาฟังผลการทดสอบว่าเป็นยังไงก็เท่าที่เขาทดสอบไปเขาก็ บอกมาเลยว่าลูกของเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการสนทนาคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การแสดงออกทางสีหน้าการบอกความต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตรงนี้เขาไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นแนวทางการช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะที่อยากจะให้ผู้ปกครองช่วยเหลือเด็กณตอนนั้นนะคะที่เขาแนะนำมาอย่างเช่นในเรื่องของการ คำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็การสื่อสาร ถ้าแบบสิ่งไหนที่สามารถให้เขามองเป็นรูป เป็นภาพได้อย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็จะเขาก็จะจำจากภาพแล้วก็สามารถแบบปฏิบัติตามได้อย่างถ้าสมมุติเราไม่มีรูปภาพแบบขนาดนั้นเยอะๆขนาดนั้นใช่ไหมคะก็ให้ใช้เป็นลักษณะของ การพูดแบบลักษณะประโยค คำสั้นๆ คือ บางทีแบบเวลาเราคุยอะไรกับคนอื่นใช่ไหมคะเราก็จะพูดยาวไปอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าในกรณีแบบนี้ก็คือให้พูดแบบคำสั้นๆเหมือนกับให้เขาเข้าใจไม่ต้องพูดแบบ ยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างสมมุติว่าทานข้าวเก็บของเล่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นคำๆๆๆไปให้เขาเข้าใจได้ง่ายๆอะค่ะแล้วก็ในเรื่องของแบบ กฎอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็เน้นแบบคำสั้นๆ ถ้าแบบบางอย่างมีการแสดงด้วยรูปภาพได้ก็ใช้รูปภาพเขาก็จะเข้าใจได้มากขึ้น อันนี้ก็คือเป็น ผลจากการที่ทดสอบ แล้วก็สิ่งที่แบบเขาแนะนำว่าให้ผู้ปกครองควรทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของการที่แบบ เรา มีผลตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็ไปติดต่อกับทางเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะ Hoken Center เมื่อตะกี้เนี้ยค่ะ ที่เขาแนะนำ ผู้เชี่ยวชาญนี้มาทดสอบ ว่าลูกเราเป็นแบบนี้แล้ว ควรจะทำยังไงต่อไป เขาก็แนะนำว่าแบบเนี่ยมีคลาสสำหรับ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกด้วยที่ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เห็นว่าลูกแบบมีพัฒนาการช้าก็ให้มาแบบเข้าร่วมกลุ่มตรงนี้ค่ะ ซึ่งกลุ่มตรงนี้ตอนนั้นก็คือเหมือน จะมีแบบ2กลุ่ม ก็คือเป็นเด็กกลุ่มแบบเด็กเล็กกับเด็ก โตขึ้นมาหน่อย กลุ่มเด็กเล็กก็คือ2ขวบถึง3ขวบก็คืออนุบาล1แล้วก็กลุ่มเด็กโตขึ้นมาหน่อยก็คือจะอยู่ที่4ขวบถึง5ขวบก็คืออนุบาล2จนถึงอนุบาล3อะค่ะ ก็คือโชคดีมากที่เราแบบ บอกถึงปัญหาให้กับทาง Hoken Center แล้วเขาก็เลยแนะนำคลาสตรงนี้มาใช่ไหมคะ เราก็ สมัคร ก็คือเขาจะต้องมีการสมัครด้วยนะคะว่า เราสนใจที่จะเข้าร่วมคลาสตรงนี้ เพราะว่า คือคลาสตรงพวกนี้ค่ะ อยู่ดีๆจะไป เข้าร่วมโดยที่ไม่สมัครไม่ได้นะคะ ต้องสมัครก่อน แล้วการสมัครก็คือจะต้องมีการเหมือนกับว่าให้กับ ทาง Hoken Center เนี่ยค่ะ เขาต้องประเมินก่อนว่าเด็กมีปัญหาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ถึงจะสมัครได้ ซึ่งลูกเรามีปัญหาใช่ไหมคะ สมัครไปแล้วก็โอเคได้เข้าไป ชั้นของเด็กเล็ก ซึ่งเหมือนกับว่า ในปีหนึ่งเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีจัดเกือบทุกเดือน เราก็เข้าไปกลางเดือนแล้วอะค่ะ ก็ ช่วงนั้นก็คืออนุบาล1พอดี ก็คือ พอดีกันกับช่วงคลาส เด็กเล็กใช่ไหมคะ ก็คือ1อนุบาล1ก็คือเราเข้าไปก็คือเข้าร่วมประมาณครึ่งปี ครึ่งปีตรงนี้ค่ะ เราก็ได้ตัวเราเองนะคะ ก็ได้เรียนรู้จากการที่คุณครู วิธีการสอนของคุณครูต่อเด็กที่มีพัฒนาการช้า ณ ตอนนั้นนะคะ เขาไม่ได้เรียกว่าเป็นภาวะออทิสติก หรือสมาธิสั้นหรืออะไร เขาก็จะ พูดรวมๆเกี่ยวกับว่า เด็กที่มีปัญหาทางพัฒนาการช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ผู้ปกครองได้เรียนรู้ว่าเราควรที่จะสอนลูกยังไง พัฒนาการลูกยังไงเราต่อไปอะค่ะ แล้วก็พอจบของห้องเรียน คลาสเด็กเล็กเนี่ยค่ะ ก็คืออนุบาล1ใช่ไหมคะ ก็มา เราก็ต่อเนื่องมาเลยจนถึงอนุบาล3 ก็คือเท่ากับว่าเราใช้เวลา เหมือนกับว่าให้ลูกมา ทำกิจกรรมกับผู้ปกครองกับเด็กคนอื่นๆ ประมาณ2ปีกับอีกครึ่งหนึ่งก็ ก็เหมือนกับว่าตรงเนี้ยค่ะ ก็ได้อะไรจากตรงห้องตรงนี้มาค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะว่าพอเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคุณครู วิธีการที่คุณครูจะสอนเด็ก ว่าควรจะสอนยังไง พูดจายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาใช้อุปกรณ์อะไรในการพัฒนาเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เรียนรู้มาแล้วก็จำมา แล้วก็เอากลับมาใช้ที่บ้าน แล้วก็บางอย่างที่เราคิดว่าแบบเราเตรียมเองได้ทำเองได้ลอง ก็ฝึกลูกที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ จากการที่เรารู้ว่าเขามีภาวะทางออทิสติก ก็คือตอนที่เขาเลย 3 ขวบไปแล้วนะคะ เราก็รู้สึกว่าอาจจะรู้สึกช้าไปนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังถือว่าเราโชคดีในการที่เรารู้ก่อนที่เขาจะ 6 ขวบอะค่ะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นน่ะค่ะ ก็คือพอ 6 ขวบไปแล้วนะคะ ก็คือจะศูนย์พัฒนาการต่างๆเนี่ยค่ะ ก็คือจะไม่ค่อยมีแล้ว ก็คือจะเป็นลักษณะของการไปติดต่อกับทางโรงพยาบาล ซึ่งก็คือเป็นลักษณะของการเข้าการรักษานะคะ ก็จะมีการให้ยา มี การนัดคุยกับคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ การปรับยา การเพิ่มยา การลดยาอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือเรื่องของการพัฒนาการก็คือจะไม่มี หรืออาจจะมีแต่ว่าน้อยมากๆ ซึ่ง แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็คือเราอยากจะแนะนำนะคะว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่คิดว่าลูกของเรา มีอาการพัฒนาการช้า คือไม่ถึงกับที่ว่าเข้าข่ายออทิสติกนะคะ ก็คือเราเริ่มมีความรู้สึกว่าเขาพัฒนาการช้านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ แนะนำว่าควรจะติดต่อกับทาง ศูนย์ตรงนี้ค่ะ ก็คืออย่างที่นี่เขาก็จะเรียก Hoken Center นะคะ แต่ว่าถ้าที่จังหวัดอื่นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเรียกแบบไหนนะคะ ก็คืออย่างถ้าตรงนี้ก็คือแนะนำว่าให้ติดต่อกับ Hoken Center แล้วเขาก็จะมีการเรียกผู้เชี่ยวชาญมาทดสอบ มีการประเมินเบื้องต้น แล้วก็ถ้า ควรได้รับการแบบพัฒนาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าหน้าที่ของทาง Hoken Center เนี่ยค่ะ เขาก็จะแนะนำต่อว่าควรจะพาลูกไปที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าทุกๆสถานที่ของการพัฒนาการเนี่ยค่ะ เขาจะ มีขั้นตอน มี เขาเรียกว่าอะไร มีการสมัคร แล้วก็มี เกี่ยวกับการรอด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราพาลูกไปปุ๊บ ไปสมัครปั๊บ ไม่สามารถเข้าได้เลยอะค่ะ ก็คือ ถ้าสมมุติว่ามีคิวอยู่แล้วที่ลูกของคนอื่นๆนะคะ เขามาสมัครก่อนหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามีคิว เยอะ ถ้าณตอนเราอะค่ะ อาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าณตอนนี้ที่เราได้ยินจากคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นที่เขาคุยๆกันเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนประมาณว่ารอคิวนานค่อนข้างนาน ก็คือครึ่งปีขึ้นไปแล้วอะค่ะ กว่าจะได้คิว กว่าจะได้เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มันมีการแบบรอทุกอย่างมันมีขั้นตอนมีการรอมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยิ่งทำให้แบบเวลาของการที่เราจะพาลูกเราไปพัฒนาการตามที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน ก็จะยิ่งช้าลงช้าลงช้าลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ แนะนำว่าถ้าเรารู้สึกว่าเขามีพัฒนาการช้าหรือเราเริ่มเอ๊ะอะไรกับลูกเราแล้วเนี่ยค่ะก็ให้รีบติดต่อกับทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยทันทีจะดีกว่าค่ะเพราะว่าหลังจากที่เราติดต่อไปแล้วไม่ใช่ว่าเราสามารถเข้ารับการพัฒนาการได้เลยค่ะเพราะเขาก็จะมีขั้นตอนมีเวลาของเขาอีกทีหนึ่งอะค่ะซึ่ง ไอการรอคิวเนี่ยค่ะก็คืออย่างตอนรุ่นของเราก็คือเด็กก็ยังไม่ได้เยอะเท่ากับปัจจุบันที่เราได้ยินนะคะก็ยังรอคิวประมาณ2เดือนได้มั้งคะ ก็ อยากจะแนะนำว่ายิ่งปรึกษาเร็วก็ ยิ่งดีอะค่ะค่ะเพราะว่า หลังจากส่งไปได้รับการพัฒนาการตามที่ต่างๆแล้วอะค่ะนอกเหนือจาก เรื่องของการประเมินการพัฒนาการช้าใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีการประเมินว่าเป็นออทิสติกหรือสมาธิสั้นหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะต้องมีการประเมินอีกขั้นตอนหนึ่งอะค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะก็คือจะเป็นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเกี่ยวกับ ศูนย์ตรงนี้โดยเฉพาะเลยค่ะเขาจะมาทดสอบประเมินเราอีกทีหนึ่งอะค่ะซึ่ง เกี่ยวกับการทดสอบหรือการประเมินของศูนย์ที่เกี่ยวข้องกับพัฒนา เกี่ยวกับออทิสติกหรือสมาธิสั้นหรือตรงนี้ค่ะเขาก็ จะติดต่อมาอีกทีนึงซึ่งเรื่องรายละเอียดตรงนี้ค่ะเราขอ นำมาเสนอในคลิปถัดไปนะคะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากน้อยไม่ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ